สวัสดีครับพี่บุญรวีครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ครับ
ครับ
ประเด็นของเราในคืนนี้นะครับชื่อประเด็นว่าอุ๊งอิ๊ง คอพลาดคุกคาดเพ่นพร้อมพ่อยังไงครับ
คือเรื่องมัน อย่าคิดไปจบนะมันยังไม่จบหรอก ถึงแม้ว่านางสาวแพทองธาร จะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้ว ก็ผมบอกแล้วไงหลายคนก็รู้ว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันผูกพันทุกองค์กร และที่สำคัญมันผูกพันเกี่ยวกับคดีอาญา รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเขาจึงจ้อง ที่จะแก้กันนักแก้กันหนาเพราะว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประโยชน์กับประชาชนที่สุจริตชนเท่านั้นแต่มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับนักการเมืองที่เป็นสุจริตชน อย่างเช่นการบริหารประเทศเสียหายในจำคุก15 ปีถึง30 ปีร่ำรวยผิดปกติฟอกเงินจำคุก15 ปีถึง30 ปีแล้วก็ยึดทรัพย์ด้วย ใครที่มีคดีความห้ามเดินทางออกนอกประเทศ นักการเมืองที่ทุจริตโกงกินชาติ ช่อฉนจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต คดีความไม่หมดอายุความนะ โดยเฉพาะจริยธรรมที่คุณแพทองธารโดนเนี่ย ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งนี่ยังครับมันต้องไปนู่นไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมือง แต่ ที่ทำให้หวาดเสียวที่สุดก็คือเรื่อง ทุจริตโกงกินชาติที่จำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต วันก่อนผมเล่าให้ฟังมาแล้วไง มันเคยมีมาแล้วคนที่ทรยศต่อชาติที่ขายชาติขายบ้านขายเมือง มันมีตัวอย่างการประหารชีวิตไปแล้ว แล้ววันนี้อดีตนายกรัฐมนตรีของเรา ชื่อคุณแพทองธารเนี่ยมีคดีไหมมีครับ เมื่อมีคดีเนี่ย คดีเขาหนักกว่าคุณพ่อเขา คดีเขาหนักกว่าเตี่ยเขาเตี่ยเขาเนี่ยรอวันที่9เท่านั้นแหละจะติดคุก1 ปีหรือ8 ปีแต่คาดว่าก็คงจะที่1 ปีนั่นแหละ เพราะว่า มันเป็นการไต่สวนบังคับโทษคุณไม่ได้ติดคุกคุณก็ต้องกลับไปติดคุกก็แค่นั้นเองแต่คดีของคุณแพทองธารเนี่ย ทั้งคดีส่วนตัวทั้งคดีที่เกี่ยวกับคุณมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรี คดีที่คุณแจ้งเท็จ อย่างเช่นคดีถือหุ้นประไหมสุรีเนี่ย อันเนี้ยมันขัดต่อ พระราชบัญญัติจัดการทรัพย์สิน เกี่ยวกับบริษัท หุ้นส่วนของประไหมสุรี2คดีหุ้นส่วนอันพาย นี่ก็เป็นคดีใหญ่3โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่ผู้ตรวจราชการแผ่นดินเนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเขาร้องไปที่ปปช.
อ้าว
ว่า ใช้งบอย่างผิด กฎหมาย คนร้องเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินนะคุณนุ 35,000 ล้าน ที่โยกงบมาใส่งบกลาง แล้วเอาไปแจก พี่น้องประชาชนคนละหมื่นละหมื่นละหมื่นเลย เหลือนอกนั้น อะไรแต่ไปเที่ยวต่างประเทศกันอ้างว่าไปประชุมนู่นประชุมนี่ นี่คืองบส่วนนั้น แต่งบโครงการดิจิตอล วอลเล็ตเนี่ยคือเป็นงบโครงการมันรวมเงินอันนี้ด้วยแล้วมารวมงบก้อนอื่นด้วยไง รวมงบก้อนนี้ด้วยนะคุณนุกไม่ใช่ไม่รวมรวมงบก้อนนี้ด้วยแล้วก็รวมงบก้อนอื่นด้วย แล้วผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเขาร้องไปที่ปปช. นี่เรื่องที่3คดีที่3คดีที่4คือคดีตั๋ว PN ตั๋วสัญญาใช้เงินที่คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร อภิปรายในสภาซึ่งไม่ได้เสียดอกเบี้ยเลยไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยเลยนี่คือการแจ้งเท็จต่อปปช.คดีที่5คือคลิปเสียงของสมเด็จฮุนเซนกับแพทองธาร ตามมาตรา128ตรงนี้ก็เป็นคดีอาญา ที่อาจารย์คมสันโพคงกับดร.สมชายแสวงการไปร้อง ที่สอบสวนกลาง ของกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ครับมันเป็นคดีกบฏที่มีความผิดต่อความมั่นคง ของรัฐภายนอกราชอาณาจักรตามมาตรา 119มันชัดเจน
ครับ
จนทำให้ผวาไง อดีตนายกแพทองธารผวา
ดูจากมาตราที่พูดไปน่าจะเป็นรางวัลแจ็คพอตนะคะ คุณแพทองธารน่าอาจจะได้รางวัลแจ็คพอตนะคะ ไงต่อครับพี่
คือกระทำการเป็นปรปักษ์ ต่อประเทศชาติ ที่ชาวบ้านก็ได้ขายชาติ5 ปีถึง20 ปีตลอดชีวิต ที่สอบสวนกลางเขาเป็นเจ้าภาพอยู่ตอนนี้ก็สอบไปได้หลายชุดแล้ว ผมถึงบอกขึ้นหัววันนี้ว่าอุงอิงคอพาดคุกคาดว่าจะเพ่นพร้อมพ่อ